สำหรับคลิปนี้มาบอกเรื่องราวของ บอสโจนะคะพี่น้อง ให้บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันนั่นแหละเนาะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนก็แล้วกัน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของหลายผู้หลายคนนะคะพี่น้องที่เพิ่นอยากจะได้สติกเกอร์มาติดรถ ต่างคนต่างขอเข้าไปวึนวึนนะคะพี่น้อง ขอเข้าไปหลากหลายบางคนก็ได้ติดแล้วนะคะพี่น้อง บัดนี้บอสโจเพิ่นก็เลย เอาไม้เพิ่นก็เลยมี คิดว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกต้องที่สุดแล้วล่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะมันค่อยบ่ยุ่งบ่ยากนะคะพี่น้องหลายผู้หลายคนก็อยากจะเอามาติดบางคนก็อยากเฮ็ดเป็นไวนิลบางคนก็อยากจะเฮ็ดเป็นสติกเกอร์มาติดรถนะคะพี่น้อง แล้วก็มีหลากหลายที่เพิ่นได้ไปติดแล้วพี่น้องโอ้เฮ็ดติดแล้วดูดีมากเลยพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอยู่นำสามล้อเครื่องก็มีมาหยังล่ะพี่น้อง รถอีหยังก็สกายแล็บโอ้ยรถอีหยังก็เพิ่น รถตุ๊กๆบ่รถตุ๊กๆทั่วกทมนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเฮ็ดให้เป็นการโปรโมทภาพยนตร์นะคะพี่น้องถ้าหากว่าท่านใดอยากจะสนับสนุน นะคะสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อต้องมองไปถึงว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพ่อผู้สร้าง ผู้อำนวยการสร้างมีอีหลาน้อยเป็นผู้ร่วมสร้างนำ หาลางคนก็ฮักลูกฮักเต้าเนาะพี่น้องถือว่าเป็นการสนับสนุนลูกสาวนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นก็เลยโพสต์บอกว่าผมมีไฟล์รูปผู้ใดอยากได้นั่นติดต่อไปหาเราเลยเด้อพี่น้องเด้อผมมีไฟล์มีรูปโปสเตอร์ และอีกเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบตัวหนังสือคายอ้อนะคะ พร้อมวันที่ฉาย ถ้าใครอยากได้ให้นำไปปริ้น ให้นำไปปริ้นเฮ็ดป้ายได้ นะคะเฮ็ดเป็นสติกเกอร์ได้ หรือจะเฮ็ดเป็นไวนิลได้นะคะพี่น้องไวนิลก็เอาไปติดหน้าร้านบ่ นู่นนี่นั่นได้นะคะอยากจะติดใส่ก็เอาไปติดแต่เป็นสติกเกอร์คือติดรถนะคะพี่น้องอยากจะติดหน้าติดหลังติดซ้ายติดขวาสุดแท้แต่ท่านนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ซอยหนังนะคะผมอนุญาต และยินดีจะส่งให้ แต่ไม่อนุญาต ให้นำสิ่งนี้นะคะพี่น้องบ่ให้เอาไปเฮ็ดเพื่อการค้าเด้อพี่น้อง ให้ติดต่อไปทางส่วนตัวของเรานะคะพี่น้อง ก็คือไปทาง Messenger พู้นละนะคะพี่น้องหรือจะโทรตรงไปหาเราโลดนะคะเราก็สิส่งไฟล์ให้นะคะ ทักข้อความมาด้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ ทักข้อความมาหลังไมค์ได้เลยครับ ขอโปรไฟล์ภาพ กับฟอนต์ตัวหนังสือ แฮชแท็กคายอ้อ ได้เลยครับ เพราะหลายคนแล้วนะ หลายคนแล้วสะดวกไปร้าน เพื่อที่จะไปปริ้นเอง และแก้ไขปรับแต่งตามขนาดอันเหมาะสมของท่านได้เลย อยากจะไปติดรถด้านหลังกว้างใหญ่ส่ำใดก็ไปบอกช่างเลยนะคะ พี่น้อง ก็สรุปแล้วก็ลงทุนผู้ละบ่เท่าใดดอกนะคะ ให้ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันนะคะ พี่น้อง ให้มองไปทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็ฮู้จักคายองคายอ้อ พอเวลาหนังลงสู่จอปุ๊บ แม่นบ่ล่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดว่าไหลยาวไปฮอดพันล้านอีหลีนะคะ แน่นอนที่สุดทุกท่านได้มีโอกาสได้บุญได้กุศลนำกัน เพราะว่าหยัง 50 ล้านคะแนน เพิ่นสินำมาเป็นสาธารณกุศล บ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดอีหยังแหน่ หนึ่งในนั้นก็มีเฮานำ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวของการสนับสนุน และเฮาก็สิได้สิ่งที่ดีๆ ตามมา อย่างน้อยเฮาก็ภาคภูมิใจว่าเฮาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง เอิ้นว่าหยังพี่น้อง เขาเรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์นะพี่น้อง ถือว่าเป็นหนังประวัติศาสตร์เด้ หนังประวัติศาสตร์คนอีสานเด้ คำว่าคายอ้อ แม่นบ่ล่ะ ได้ยินมาตั้งแต่หัวทอหมากแก้งเด้ เพิ่นว่าคายอ้อ คายอ้อ ห่าลางคนก็ว่าผิดคายอ้อ ผิดครูผิดคายตัวหั่น เพราะว่า แล้วบ่รู้เด้ว่ามันผิดครูผิดคายอีหยังจั่งใดแบบใด มันมีจริงแบบใด มันแบบใด มันต้องปฏิบัติแบบใด จั่งค่อยสิบ่ผิดครูผิดคาย เอ้า เฮาก็สิได้ไปเบิ่งอยู่ในหนังเรื่องนี้เด้พี่น้อง คิดเบิ่งแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกต่อกัน ให้ฮับรู้นำกัน หรือว่า อ๋อ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ บ่ได้หมายความว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดแบบงูๆ ปลาๆ โลดเด้พี่น้อง ก่อนที่เพิ่นสิวิเคราะห์ เพิ่นเอาไปประชุมกันอยู่มหาลัยขอนแก่นพุ้นเด้ มีตั้งแต่ชั้นครูบาอาจารย์ ชั้นศิลปินแห่งชาติเด้พี่น้อง เพิ่นมาวิเคราะห์ร่วมกัน มาเว้า เอิ้นครู ผู้เพิ่นเป็นเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำมาอีกนะคะพี่น้อง ศิลปินแห่งชาติแต่ละสาขานะคะพี่น้อง เพิ่นก็เอามาพูดคุยกัน ร่วมเสวนากัน เพื่อค้นหาคำว่าคายอ้อให้ลงตัว เห็นบ่คะ บ่ได้หมายความว่าอยากจะเอามาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮ็ดไปโลด บ่แม่นพี่น้อง เนาะ ในขั้นในตอนในส่วนนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการมาวิจัยนะคะ ถือว่ามีการมาวิเคราะห์เบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด แม่นบ่ล่ะ ออกมาแล้วมันเป็นรูปแบบนี้นะ คำว่าคายอ้อ มาจับต้นชนปลายโดยผู้เขียนบท โดยผู้กำกับอีกนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เฮาจะต้องแบบว่าเวลาเฮาไปเบิ่งเนี่ยเฮาก็สิได้รู้เด้ขั้นตอน หรือว่ารู้ว่าคายอ้อคือจั่งใด เริ่มต้นเพิ่นเฮ็ดแบบใดจั่งใด แล้วเฮ็ดแล้วถ้าบอกว่าได้ดี คายอ้อส่งแล้วสิได้ดีแบบใดยังไงนะคะ ผู้ที่แสดงหลักก็คืออีหล่าน้อยเฮานะคะ พี่น้อง แล้วก็ผู้ที่แสดงอีกหลากหลายนะคะ พี่น้อง บอกว่าดารารับเชิญ ดาราหลักนี่บอกว่ามาจากส่วนต่างๆของการเป็นหมอร้องหมอลำโดยเฉพาะนะ บ่ว่าจะเป็นวงใด ท่านมักวงใดจั่งใดนะ ก็ได้เว้าให้กันฟังมาหลายคลิปแล้ว ท่านมักผู้ใดท่านก็ไปเชียร์ผู้นั้นนะคะ พี่น้อง ในเรื่องราวของการรับบทรับตอนอาจจะบ่ได้ตรงกับที่เฮาคิดนะคะ นี่เห็นว่าเป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม แม่นบ่ล่ะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็คือบ่ว่าจะเป็นอินฟลูภาคอีสาน อินฟลูเมืองไทยนะคะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังต่างๆ เพิ่นก็มาร่วมแจมนำ ให้บอกว่ามีครบรสนะแหม ม่วนกันกรุบๆนะคะ พี่น้อง เอา ท่านใดอยากจะได้ไฟล์ ติดต่อไปทางบอสโจนะคะ พี่น้อง ติดต่อไปเลยนะคะ จะได้มา เพื่อจะเอามาเป็นสติกเกอร์ หรือจะเป็นไวนิลนะคะ ติดหน้าร้านนะคะ เพื่อสนับสนุนทางภาพยนตร์ เป็นการประชาสัมพันธ์อีกทางหนึ่งนะคะ เอาตามนั้นนะคะ พี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ อย่าลืมบอกต่อกันไปนะคะ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อลงฉายวันที่ 17 กรกฎาคมที่สิฮอดนี้นะคะ เบิ่งกันไปยาวๆไปเลยนะคะ พี่น้อง เต็มเต็มทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อโลดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือจะดีหลายนะคะ พี่น้อง ขอให้ฮอดพันล้านอีหลีนะคะ พี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ เฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ